ความจริงมันจะชนะทุกสิ่ง เรื่องของฝุ่นพิษทนหน่อยฮะ การเมืองมันใกล้เวลางวดเข้ามาทุกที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 ละ ใกล้จบละ สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือการเมือง เป็นเพียงการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับเรื่องของฝุ่นพิษ วันนี้ก็คงเป็นประเด็นใหญ่ นะครับติดต่อกันมาหลายวันนะฮะที่ผ่านมารัฐบาลเพื่อไทยก็ประกาศชัดเจนนะบอกว่าจะสามารถแก้ไขได้วันแรกเข้ามาดำรงตำแหน่งก็แก้ทันที ชัชชาติสมัยหาเสียงก็ประกาศชัดเจนนะ บอกว่าถ้าเป็น ผู้ว่ากรุงเทพมหานครแก้ไขปัญหาฝุ่นไม่ได้ก็ลาออกไปไม่ต้องมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่คราวนี้ นะฮะทั้งเพื่อไทยทั้งชัชชาติพลิกลิ้น
ที่เรากำหนดว่าไม่ให้รถทีละคนก็ด่าเราเยอะนะเขาต้องน้อมรับคำติทุกคำอ่ะแล้วก็มาปรับปรุงแต่ต้องผมว่าก่อนอื่นที่จะแบบเราด่าหรือว่าคอมเมนต์อะไรผมคิดว่าเราต้องเข้าใจปัญหาให้แท้จริงก่อนจะได้รู้ว่าจริงแล้วปัญหามันคืออะไรถูกไหมแล้วก็ถ้าเกิดเราดูรูปนี้ผมว่ารูปนี้น่าสนใจรูปนี้เป็นรูปในกรุงเทพใช่ไหมเห็นว่า ไอ้สีแดงเนี่ยอยู่ด้านนอกหมดเลยที่ด้านในที่เป็นจุดที่รถติดมีการก่อสร้างเยอะเนี่ยฝุ่นคงตัวแต่ฝุ่นจะไปเพิ่มด้านนอกซึ่งการจราจรน้อยนะแล้วก็การก่อสร้างก็ไม่ได้มีอะไรเพราะรถไฟฟ้ามันสร้างเองผมก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นส่วนสำคัญเลยมาจากฝุ่นในการเผาด้วยก่อนที่เราจะดูก็คงต้องเข้าใจสาเหตุก่อนว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์นะแล้วที่จะมีคนให้คำแนะนำว่าโอ้ยกทมต้องไปเชิงรุกต้องไปแบบสั่งปิดไซต์ก่อสร้างต้องแล้วอย่างที่บอกว่าคงต้องดู แล้วเราก็ห้ามรถบรรทุกที่ปล่อยควันพิษเข้า
อืม
อันนี้ทดลองตั้งแต่ตุลาแล้วก็เริ่มใช้เมื่อวานแล้ว
เริ่มใช้เมื่อคืนวันพฤหัส
ใช่
วันนี้อีกวันหนึ่ง
ได้ผลนี่ผมว่ามาตรการนี้มันดีมันผมว่าเป็นมาตรการที่จูงใจด้วยทั้งเด็ดขาดแล้วก็จูงใจเพราะว่า ถ้าบอกว่าเราปิดรถบรรทุกทุกคันไม่ให้เข้า
อืม
มันไม่มีแรงจูงใจให้คนทำดีถูกไหมคนทำดีรถที่เขาปรับสภาพเครื่องเป็นรถ EV รถยูโร 5 รถ
อืม อืมอืม
NGV ไม่ปล่อยก๊าซเขาก็ไม่ได้เข้าด้วยสุดท้ายคนดีคนไม่ดีเหมือนกันหมด
ก็เลยไม่สนับสนุนให้เขาทำ
ใช่
อันนี้คือถ้าเกิดเป็นรถ Green List
Green List
รถ EV
รถ EV
รถที่ปรับสภาพเครื่อง
ได้ที่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง
อืม
อันเนี้ยอยู่ใน Green List เข้ามาได้
อืม
พอเราประกาศไปเนี่ย รถเข้ามาอยู่ใน green list วันแรกเนี่ยก็ไม่เยอะตอนนี้ 36,000 คันแล้ว ที่รถที่
อ๋อที่ลงมันทะเบียนแล้ว
ใช่มีรถเมล์อยู่ 4,700 คัน อย่างเมื่อ
ไอเราเชื่อได้ใช่ไหม green list เนี่ย
ก็มีเขาต้องมีหลักฐานส่งมามีหลักฐานว่ามีเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถคันนี้ทะเบียนนี้
แล้วก็ต้องตรวจวัดให้มันได้มาตรฐาน
คือ ใช้เทคโนโลยีหมดไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช้ความรู้สึก
ใช้คน ไม่ใช้คนด้วยเพราะคนไม่มีทางทำได้
อืม
ผมว่าระบบทั้งหลายเนี่ยเป็นเทคโนโลยีไม่มีการ bias ไม่มีการไปใต้โต๊ะอะไรทั้งสิ้น
เออ
แล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยพอเราประกาศ green list ใช่ไหม
เที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าล่อไป700กว่าคันนั่นน่ะ
ถึงเมื่อวานทั้งวัน 3,000 คันที่เข้าอยู่ใน green list แค่300ใช่ไหม
อีก 2,700
2,700 ที่จะต้องโดนใบแจ้งปรับ
เอาชัดๆเลยปรับเต็มอัตราเลยไหม
2,000 เต็มที่สุดแล้วมันไม่คือพรบที่ให้เรา 2,000 บาทหรือจำคุก1 เดือนหรือทั้งปรับทั้งจับ ก็
อาจจะถ้าจำคุกมัน
แจ้งไป
ชัชชาติเขาก็อยู่สังกัดพรรคเพื่อไทยนะฮะแจงอยากทำใจจะขาดนะครับแต่อำนาจไม่มี ยันด่าได้ไม่โกรธไลฟ์ เสนอรัฐบาล4ข้อปมนะฮะ ฝุ่นพิษหรือ PM 2.5 นะฮะ ได้มีการเสนอรัฐบาล4ข้อปมแก้ PM 2.5 ชัชชาติบอกว่าใจจะขาดแต่แก้ไม่ได้นะชัชชาติก็ มีการรายงานจากสถานการณ์ซึ่งกรุงเทพมหานครตอนนี้หนักเลย นะครับค่าฝุ่นพิษเฉลี่ยอยู่ที่ 58.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ชัชชาติยังกล่าวถึงอำนาจปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครที่มี ไม่มากพอว่ากทมไม่มีอำนาจ 100% ที่ มีข้อจำกัดอาทิกทมได้ข้อเสนอรัฐบาลว่านะ 1 การจัดเก็บค่าสิ่งแวดล้อมไปนู่นเลยนะ ค่า PP ที่ปัจจุบันกทมไม่มีอำนาจจัดเก็บ ภาษีสิ่งแวดล้อมคือไม่ได้เงิน 2. ลดความ ทึบแสงของการตรวจ ควันดำทึบแสงผิดกฎหมาย คือเกิน30% นะฮะ หลายครั้งจากการทดสอบเราเห็นว่ามีควันขาวค่าความทึบแสง10%แบบนี้ถือว่าผิด ซึ่งการกทมขอให้ มีอำนาจกำหนดเองแต่ยัง เป็นประกาศของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ 3. เพิ่มความเข้มข้นของมาตรการจัดการหมอกควันดำนะครับที่กทมทำได้แค่แจ้งรายละเอียดและข้อ 4 ขอให้กทมเป็นเจ้าพนักงาน ภายใต้พรบขนส่ง นั่นคือข้ออ้าง นะของชัชชาติ สิทธิพันธ์นะว่าทำไม่ได้นี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะที่เขาไม่สามารถทำได้แล้วก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาฝุ่นพิษได้ในขณะเพื่อไทย ก็ประกาศให้ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีคนก็แห่ขึ้นนะ 1.6 ล้านคนนะสิ่งที่ตามมาใช้งบประมาณคือภาษีของทุกคนนะฮะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งหรือคนเฉพาะไปในกรุงเทพมหานครเนี่ย หมดไปประมาณ140ล้านบาท คุณสวนจำได้ไหมฮะ สิ่งที่เพื่อไทย สิ่งที่ชัชชาติสิ่งที่อุ๊งอิ๊ง เคยพูดไว้เรื่องของฝุ่นพิษ เรื่องของอนุทินชาญวีรกูลได้พูดถึงฝุ่นพิษหรือ PM 2.5 มาปุ๊บต้องแก้ได้เลยถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร วันนี้เป็นไงฮะถึงเวลาเป็นปุ๊บก็บอกแก้ไม่ได้4ประการน่ะ รวมทั้งการจัดเก็บภาษีอ่ะมันต้องเอาเก็บภาษีแล้วเอาเงินมาให้เขาถึงจะแก้ฝุ่นพิษได้ รถติดที่เขาเคยหาเสียงแบบรถติดเข้ามาทันทีรถยุบไม่มีหยุดทันที วันนี้เขาบอกว่าเขาแก้ไม่ได้ นะครับจริงๆแล้วการแก้เรื่องของฝุ่นพิษเนี่ย ผมเรียนคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้ว ไม่ยากหรอก มันที่อยู่ที่วิชั่น ในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย แก้ จากปัจจัยภายนอกกรุงเทพมหานคร เรื่องของฟางข้าวโพดเรื่องการเผาต่างๆให้ระงับ นะเจรจากับต่างชาติ เจรจากับเจ้าสัวนะแล้วก็เอาเครื่องบินฝนหลวงโปรย นะครับ นั่นคือวิธีการแก้ในสมัยพลเอกประยุทธ์ นะครับ แต่พอในช่วงก่อนการเลือกตั้งแก้ไม่ไหว ไม่ใช้นโยบายเดิมลืม นะก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง พอรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง สิ่งที่พลเอกประยุทธ์เคยทำเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนหลวงจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไปแล้ววิธีการแก้ต้องเอาฝนหลวงมา ก็เอามาทำแหละ ตอนนี้ก็กลับมาทำเพื่อไทยตอนนี้กลับไปขอใครช่วยทราบไหมฮะขอทหารช่วย ในช่วงการปราศัยหาเสียงด่าทหารเละเลย ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเผด็จการเป็นพวกนั้นพวกนี้อย่าเอาคนมาเป็นทหาร วันนี้ไปขอทหารช่วย ก้าวไกลยิ่งร้าย นะ วันนี้พิธามาเป็น นายกรัฐมนตรี มีอยู่สิ่งเดียวฮะ ทั้งเพื่อไทย ทั้งพรรคประชาชนทั้งก้าวไกลเลยเนี่ย มีสิ่งเดียวที่เขาเหมือนกัน น้ำลายโม้ ก็ทำไม่ได้ สิ่งที่ทำมาจนถึงขณะนี้ผมดูข่าวทุกวัน เขาแก้มาผิดทาง นะ สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรอ๋อแก้ปัญหา <coughs> ฝุ่นพิษด้วยการให้ขึ้นรถไฟฟรี ปรากฏว่าคนไปขึ้นรถไฟฟรีฮะก็คือคนเลิกขึ้นรถเมล์แต่ไปขึ้นรถไฟฟรีรถเมล์ก็วิ่งตามปกตินะฮะ ค่า PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครในขณะที่มีการขึ้นรถไฟฟรีเนี่ยลดไหมไม่ลด แปลกนะไม่ลด กลับมีค่าเดิมเพราะรถเมล์ของขสมก.ยังคงวิ่งต่อไป มันจะไปลดได้ไง อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร งงฮะบอกว่าเฮ้ยมันแค่ปัญหาตรงไหนเนี่ย มันเราเห็นอะไรชั้นความคิด อนุทินชาญวีรกูลสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดแก้ไขปัญหาเพราะตอนนี้เรื่องของฝุ่นพิษหรือ PM 2.5 กระจายไปทั่วประเทศ กว่า 60 จังหวัดแล้ว จนถึงขณะนี้ก็ยังคงแก้ไขปัญหาไม่ได้ เพราะมันมีทั้งปัจจัยภายนอกคือนอกประเทศ และปัจจัยภายในในประเทศด้วย การแก้ไขมันแก้ไขยังไงผมเรียนย้ำนะคลิปที่2นะ อธิบายก่อนหน้าก็เคยอธิบายไปก่อนหน้าแล้ว การบริหารจัดการชั้นสูงมันต้องมีกระบวนการยกระดับ จนถึงวันนี้ทักษิณยังตอบไม่ได้เลยนะว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงทั้งที่ไปเป็นผู้กุนซือเป็นคนวางแผนเป็นโอ้โหเป็นพ่อของลูกเป็นทุกอย่างแก้ไม่ได้ นะย้ายศูนย์นั่นย้ายศูนย์นี่ให้อนุทินมาเป็นประธานโยน ภาระให้อนุทินเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้ เพราะเขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง ยกระดับการแก้ปัญหาในสถานการณ์วิกฤตซึ่งน้อยคนจะได้เรียน นะครับ พอแก้ไม่ได้ฝุ่นพิษก็ระบาดบางคนถามว่าทำไมไม่บอกเขาอ่ะก็ต้องให้เขาทำดิ เลือกเขามานี่เขากินภาษีพวกเรานี่เราจ่ายภาษีพวกเขาเนี่ย ต้องให้เขาทำถึงที่สุด ประชาชนคนไทยจะได้เห็นจะได้หูตาสว่าง ว่าไอ้คนที่บอกว่าโอ๊ยทำได้แน่นอนทำได้ทันทีทำวันนี้ทันทีถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครประชาชนคนไทยต้องได้เห็น ต้องได้รู้ต้องได้ทราบต้องได้เข้าใจ และสุดท้ายความจริงมันจะชนะทุกสิ่ง เรื่องของฝุ่นพิษทนหน่อยฮะ การเมืองมันใกล้เวลางวดเข้ามาทุกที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 ละ ใกล้จบละ สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือการเมือง เป็นเพียงการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ